เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดพิพิธภัณฑสถานสำหรับพระนคร ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชดำรัส เชิญชวนให้ยกหรือให้ยืมโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุมาจัดแสดงเป็นสาธารณประโยชน์ ในส่วนพระองค์ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานด้วยจำนวนมาก จำแนกเป็นประติมากรรมรูปเคารพทางศาสนา รูปบุคคล ตราประทับและเหรียญที่ระลึก เครื่องใช้ทางศาสนาพิธีกรรม ผ้าและเครื่องแต่งกาย เครื่องถ้วยไทยและต่างประเทศ เครื่องดนตรี และอาวุธนานาชนิด กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย